สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยมาเด้อขวัญเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ามาย่างป่า เบิ่งเราดูเบิ่งเราดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วแน่พุ่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่ โอ้ยถ่าแล้วถ่าอีกอันมันเกิดที่ใหม่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดลมจ้าเห็ดลมมันเกิดที่ใหม่ ดอกนี่บ่แม่นสีเทาดอกออก สีขาวพ่อแม่พี่น้องโอ้สุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ้าตื่นเต้นคักหลายมื้อนี้โอ้ยแจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตกจะคิดอยู่ว่าแล้วว่ามันต้องออกเพราะว่าทางประเทศทางอื่นเพิ่นออกแล้วเนาะ สิพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆแต่ว่าเก็บก่อนนี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้เลิศเลิศเลิศ <laughs> เป็นจังไดเห็ดล่มจ้าพ่อแม่พี่น้องโตเต็มที่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดชนิดนี้นี่ เก็บขึ้นมาแล้วตัดขาตัดขาแล้ว อย่าไปล้างเด้อจ้าเด้อเอาไปลวกเลย เพราะว่าถ้าเฮาล้างแล้วมันสิแตกมันสิเละเห็ดเนี่ยมันเพาะมันเปาะง่ายขนาดนัก ตัดขา ต้มน้ำร้อนๆขึ้นเอาเห็ดลงเลยแล้วจังมาล้างเที่ยหลังเลยเห็ดมันสิ บ่มีการแตกบ่มีการกระจายจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดล่มจ้ะเห็ดล่มโตเต็มที่จ้ะเธอโตเต็มที่จ้ะ โอ้ย ตัวทากก็กระสับลาบอยู่ตัวทากก็สิลุ่มแตะลุ่มต้อง โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งจักสิว่างจังไดพ่อแม่พี่น้องก็มันอยู่ใน ใจกลางไอ้ กอไม้เอาแล้วให้ นะ โอ้ยโชคดีคักโชคดีคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อพุ่นน่ะ พูนน่ะโอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย พุ่นน่ะจ้ะโอ้สุดยอดเลย อื้อหือยาย เฮียอย่าหักลงเด้อโอ้ยมันติดอยู่ในกอไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่นติดหลากใหม่ขึ้นมานำ หล่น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  โอ้ย เกือบ2 โลเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้เอาเจ้าขึ้นมาแล้วเบิ่งข้างล่างเพิ่นพุ่นน่ะ ตั้งจูดปูดอยู่พุ่นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีมึง จะท้าหมองตั้งกล้องก่อนโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เลือดอีหลีบ่ได้ จะงัดก่อนจ้ะ จังไหนเนาะมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แตกหักซะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้เห็นบ่เนี่ย แค่นี้ก็ผุพลอยเกาะก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย เป็นจังใด ใบไม้ตัวถากโอ้ตัวถากบ่นี่ โอ้กุก่อนหมด Hi.
ยุงกัดหน้าจอยเต็มอยู่ โอ้ย เราจังเก็บเอาพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกมันเหี่ยอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลย มา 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 เอากล้องขึ้นอีกนะ เอากล้องขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด <laughs> เห็ดลมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดลมพุ้นน่ะ กอเดียว โอ้ย ตัวทากเห็นบ่นี่ เพิ่นก็กินแซ่บคือกันเด้อ นี่เด้อ ไป ไป พวกเจ้าพอแล้ว พุ้นน่ะ กัดแทะก่อนกิน โอ้ย กิ่งไม้เกิดอยู่กลางกิ่งไม้ เกิดอยู่กลางกิ่งไม้ สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ โอ้โห โตเต็มที่สวยงามมากจ้ะ เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะตัดขาแล้วก็หาปล่อยไว้นี่นี่เด้อ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ เห็ดลมกอยักษ์ใหญ่แกงได้ทั้งซอย กินได้ทั้งหมู่บ้าน กอบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้น เห็ดลมจ้ะ อันนี้สีขาวด้วยนี่ ออกสีขาวๆจ้ะ บ่แม่นสีเทาเข้มคือจั่งซุปีที่เคยเก็บเนาะ โอ้โห เลิศจริงๆพุ้นน่ะ ถ้าออกกะต่าใหญ่มา มันก็สิวางใส่พอดี ถ้าเอาใส่ในนี่ก็สิเละหมดแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดดี พวกเจ้าว่า เฮ็ดจั่งใดดีคะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดดีคะ โอ้ย โอ้ย ยุงแหม เอาละยุง เอาละ โอ้ ตาย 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 บ่ได้ ต้องขอยกแบบนี้ออกจากป่าเลยจ้ะ กะต่าใส่บ่ได้ มันเละ เดี๋ยวไปใส่รถไว้ ไปใส่รถไว้ แล้วจั่งออกมาเบิ่งต่อ เห็ดลมยักษ์ใหญ่กอเดียว พุ้นน่ะ โอ้ ใส่กะต่านี่งามคัก เอ้ย เลิศอีหลี เห็ดลมจ้ะ เห็ดลม กอเดียวเด้อน่ะ โอ้ย เห็ดเนื้อไก่สีส้มงามขนาดพุ้นน่ะ ห้อยทากเจาะกินเพิ่น โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลย <laughs> โอ้โห เบิ่ง เบิ่ง ไปสั่นให้เบิ่ง พุ้นน่ะ งามคักนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เลิศอีหลี เบิ่งแน่จ้ะ เอา หักเอา โอ้ย หักเบิดแตกเบิด เอามีดตัดเอาดีกว่า ที่บ่เคยเกิดก็เกิดแม่จ้ะ ไป พุ้นน่ะ โอ้โห อวบ สวยงามคัก ตัวทากกำลังเจาะสกำเล็มเพิ่น จักว่ารับเกิดแต่ยามเพิง สีส้มงามงาม สีส้มออกสีแดงนะจ๊ะเนาะ เลิศอีหลี พุ้นน่ะ เออ บ่เคยออกเพิ่นก็ออกแต่ละ ไป ปล่อยเพิ่นไว้ เอื้อยกำลังมา พ่อแม่พี่น้องโทรคุยกันอยู่ จักใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเบิ่งแหน่ กอเดียวอีหลีเห็ดลม กอเดียวจ้ะ กอเดียวพุ้นน่ะ สุดยอดไปเลยจ้า เห็ดลมเด้อจ้ะเด้อ กอเดียวสะใจไปเลย สุดยอดเลย ย้ายออกย้ายเข้า พ่อแม่พี่น้องจ้า นะ มันกรอบ มันแตก มันหล่น ล้างบ่ได้ ต้องต้มแล้วจั่งเอามาล้างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพามาล้างเห็ดเด้อ เดี๋ยวพามาต้มเห็ดแล้วก็สิล้างทำความสะอาดจ้ะ สุดยอดไปเลย เห็ดเด้อจ้า เห็ด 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 จักใหญ่บ่ใหญ่ละเบิ่งเอาพุ้นน่ะ เห็ดเด้อนี่ เห็ดลม สวยสุดยอด ตัดขามันออกแล้ว สิสแกต สุดยอดเลย คือปะการังคักเนาะจ้ะเนาะ ขามันตัดแล้วไปหาปลูกไว้ป่าแถวๆบ้าน ใกล้ๆกับคลองน้ำมันจะได้ออกดี มา โอ้ยเนาะ 2 โลกว่า หนักคัก เอาลงไปเลยจ้ะ โอ้ย แต่คักเหี่ยหมด เอาไปแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆยุบลงไปนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีนี่ ค่อยๆยุบลงไปจ้ะ ค่อยๆยุบลงไป มันแตก มันหัก มันค่อย เห็นบ่นี่ จับค่อยๆนี่ก็แตกหักนี่ นั่นนี่ นี่ บ่ได้ว่าสิเหนียวแน่นเด้อจ้ะ แต่ว่าเวลาลวก ลวกแล้วนี่เหนียวแน่นดีคักขนาด เห็ดอันนี้เอาไปตำน้ำพริกเด้อจ้าเด้อ เอาไปซุปคือจั่งซุปหน่อไม้ ซุปเห็ดเนาะจ้าเนาะ ซุปแซ่บเด้อจ้าเด้อ ส่วนมากจอยสิแกง จอยบ่มีเวลาได้ซุป แต่ว่าเห็ดกอนี่เดี๋ยวสิแบ่งครึ่งแล้วก็สิแกง เฮ็ดห่อหมกก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ ทำห่อหมกก็อร่อย เห็ดลม แตกมันนะดีนะที่ไปพ้อนี่ ต้มเห็ดเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จอยสิเบิ่งไข่หยัง มันวางอยู่กลางถนน ถ้ามันอยู่ในลังจอยก็สิบ่เอามาดอกจ้ะ อันนี้มันวางอยู่กลางถนน ไข่นกเด้อจ้ะเด้อ คนก็ย่างไปย่างมา จอยก็ย่างกลับไปกลับมา คนก็ปั่นจักรยานลุกไปลุกมา บ่มีไผเห็นเพิ่น พี่นาย่างมา พี่นาหยิบขึ้นต่อหน้าจอย เอานี่แล้วว่า ไข่เพิ่นว่า เจ้าหยิบ จะเก็บมันใส่ อยู่นี่ เอา จอยเลยย่างลุกไปลุกมาอยู่เพิ่น ไข่นก ดีนะรถปั่นจักรยานเขาบ่ทับเอา เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ ต้มแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอา ดอกตกไปใส่ปุ่มไอ้นาทีกัน พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะล้างขึ้นจักสามน้ำ ล้างน้ำ ล้างทราย ล้างหญ้ามันออก แล้วก็จะเอาไว้ทำห่อหมกทำแกงก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะ ไปละพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งส่ำนี้เลยจ้ะ จะสิไปหาล้างเห็ดแล้วก็อาบน้ำนอน ล้างเห็ดแล้วก็เข้านอนก่อนพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยละ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ